กายดิกาย
ใจกูดิเพื่อน
กายโชว์กายโชว์
ถ่ายแบบไม่มีวันจำกัด
กายโชว์
บอกว่าได้ก็คือได้
กายโอกายโอเอากายโอกายโอโอเคไหม กายกูมาแล้วกายกายไม่ต้องรัดไม่ต้องรัด
โอ้แล้วกูไม่ได้ซี
<laughs> กายหงิด solo queue กายหงิดกายหงิดกูจะ solo queue นาตายาอีกทีหนึ่ง
สวยครับ โทรมาเลยเราเรียว ไปโทรไป โอ้โหคิดเอาแล้วกันเราเรียกตัวมันดีแค่ไหนอะแย่งกันเล่น
เล่น Lauriel โชว์กายหงิด
เฮ้ยถ้าเกิดเราแพ้เอ้ยถ้าเกิดเราชนะ เราจะคิดว่าเป็นเพราะอะไรดีว่าซุปกากหรือ Lauriel กาก
โอเคได้โอเคจัดไป
เนรยากิเลียว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตัวนี้กูเอาจริง
มา อันนี้เอาจริงอันนี้เอาจริงแบบเม้มปากเล่นอันนี้เอาเม้มปากเล่นเลยนะเม้มปากเล่นนะเม้มปากเล่นก่อนนะครับคุณดู user
เฮ้ย offlane ไปไหนวะบนล่าง
ไปล่างไปล่างแค่เดินก็แพ้ผมแล้วแค่เดินต้นเกมก็แพ้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาไอ้นี่มันสู้มือซะด้วยกายกูมาโชว์ดิกายกูมา
มาเดมาเดมาเด
เอาอีกขออีกทีขออีกทีขออีกสองทีขออีกสองที
มามามาโอมา มามาผักจนเมื่อยเนี่ย
ขออีกทีนึง
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
กูน่าจะไม่ทันว่ะ มึงว่าทันวะ
เฮ้ยมึงก็ลอยเหมือนกูนะเนี่ยมึงช้าเกิน ซิลซึมอยู่นะซิลซึมอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดได้อีกทีนึง <laughs> ไปบูมมันดิไปเปล่า
กลับมานี่กลับมานี่
ไป
นี่อะไรโก
เฮ้ยมันจะลาดกาย อุ้ยมัน
เชี่ยทันว่ะ
มาดิ
มีอันติ โอเคไม่เป็นไร
เอากลับไปลาไปล่างกันนะจ๊ะ
ใส่คีปตาย
มา
ไม่ไหว
ยื้อไว้ โอ้เล่นได้
ไม่ได้
ได้
ไปดิกายกายดิกาย
ใจกูดิเพื่อน
กายโชว์กายโชว์
ถ่ายแบบไม่มีวันจำกัด
กายโชว์
บอกว่าได้ก็คือได้ ไอ้นี่ใจอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ถ่าย
ถ่ายไหมทีกาย
อีกทีนึง
โอ้
กายโชว์โอเคกายโอกายโอเอากายโอกายโอโอเคไหม
โอเคโอเค
ไม่เอาไม่เอาโอคนเดียวดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้มึงใครร้องไม่ได้อ่ะเอางี้ดีกว่า
2-0แล้วนะเพื่อนโอเคไหม รอมึงเชื่อกูดิรอ เรือออ่างอ่ะเพื่อนโอเค กูมาไวโจ มันหล่อ ตรงนี้ได้ไหมได้ไหมตรงเนี้ยได้ไหมได้นะ
ได้เลย
อ๋อไอ้สัตว์ไอ้ซิวสับดับ
ซิวสับแล้วซิวสับแล้ว
เอาแล้วโอ้
ตายหนึ่ง เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ ไอ้เคียเครื่องตกอ่ะ ผลักให้แล้วผลักให้แล้ว
กูโปแป้งกูโปแป้งกูโปแป้ง กูโปแป้งกูโปแป้ง
แอก
แตก
เชื่อฝีไม้ลายมือมันก็พอๆกันเลยนี่หว่า ไอ้ยอนมึงมาแท็กคลิปกูเนี่ยแล้วมึงก็โดนเทคบนคุ้มเหรอไม่คุ้มกูลงมาช่วยมึงละ
โอ้ช่วยหน่อยโอ้ช่วยหน่อย
มึงสู้กับมันดิสู้กับมันดิอย่าทำหนีดิอย่าทำหนีสู้ไป
สู้อยู่เนี่ย
สู้ไปโดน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 ก่อนโดนก่อน ถ่ายมา
เฮ้ยอะไร
มา
กายออกซ้ายมา
ยากพี่
เร็ว
กายออกซ้ายมากายกูมาแล้วกูมาแล้ว กายกูมาแล้วกายกูมาแล้วกาย กายกูมาแล้วกายกายไม่ต้องลัดไม่ต้องลัด
แล้วกูไม่ได้ซี
<laughs> ก็คือว่ากูทำคนเดียวไงเพื่อน
โอ้ให้มันเป็นกูละ
นี่ โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวัง
มันลื่นว่ะ
จะดึงด้วย
กายหงิด solo queue กายหงิดกายหงิด
เนี่ยเพื่อนชงดี
ไปด้วยได้ไหม เขาอยากรวยอ่ะ
ตีโดดแล้วเหรอวะ
โอมาดิโอ
เอาอีกแล้วเหรอ เรียกบ่อยยังเลยนะ
เนี่ยมันหิวเนี่ยมาดิ
เมื่อกี้ กูต้องติดกลางเพื่อนให้กิจไปฆ่าเลยกูจะ solo queue นาตาย่าอีกทีหนึ่ง
สวยครับ
ครับ
โอ้โหลาดกู โอ้โหไอ้นี่ติดแบ็คลิสไอ้นี่ติดแบ็คลิสลาดกูเมื่อกี้ โอเคดีนะกูไม่โดดไปโดดไปกลาง
<laughs> ใจต้องกล้าดิวะ
กูเกือบเหงาแล้ว เฮ้ย
อุ้ยโอ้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 ล้ำเข้ามา
โอเคไหมโอเคไหม
สวย
โอเคไหม โอเคไหม
ตามแผนตามแผน
โอเคไหมกายกูข้างไปแล้วไอ้กาย
อุ้ย Lauriel โมนาก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ดีอ่ะเราจะดาวกันน่ะ
อุ้ยก็แข่งไม่ได้อ่ะ
เอาเถอะ
ไอ้กายมึงจะชมทำไมวะ
มึงเอาคลิปนี้ไปลงแทนที่โดนกิน61ป่ะ
ได้อยู่ลบอันนั้นออกไปเนาะ <laughs> โอเคนะกาย716ว่าชื่อมึงอ่ะมันต้องมาใช้กับกูว่ะกูขอยืมชื่อมึงแล้วกันนะเนฟ Lauriel ทีอ่ะ
ความล่าให้แล้วชื่ออะไรวะ
เนฟ Lauriel ทีเนี่ย
อ๋อได้เปลี่ยนให้
แต่มึงก็ต้องไปใช้บัฟ Lauriel ให้กูทีขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวความจริงเขาพูดเล่น
อยากได้
ไปเลย
ขอเล่นอยู่ข้างหน้า
มากายกูพร้อมโชว์แอคแท็กหน่อยแอคแท็กหน่อย
เดี๋ยวเข้าแล้วเนี่ย
กูลำกูเต้นกูเต้นอยู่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 กาย
เอาตรงท้อนหน่อยตรงท้อนหน่อยเอาตรงท้อนหน่อย
ทันเหรอ ทันเก้าดิ
เดี๋ยวกูจะเอ้ยเอาหน่อยฮาจิสวยฮาจิสวย โอ้โหแล้วมึงยังจะเอาศาสตร์ดึงกูโดนอีก
โอ้ยเจ็บจัด กดแข็งได้นะเมื่อกี้กูได้หมดอ่ะ กายกายกาย
นึงนะขอทางการแตกไม่เข้า
ชิปหายแล้วกูตายว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการเลือด
คิมิโนโตะว่ะช็อตเนี้ยกูบอกเลย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
สวยสวย สวย เฮ้ย ไอซิลมันหลุด
มาช่วยแล้วกินจะถึงแล้ว เดี๋ยวอ่ะ
นั่นแน่เชิงดีเหลี่ยมหมาแก่
อุ้ย
เฮ้ย ที่ไปเป้า
เกินไปไหม
จดกูมาเยอะสิเมื่อกี้
จ้างมาเดินเรื่องมาเดินเล่นสุดตัวเมื่อกี้
ก็เจ้าเจ้าโอเคไหมเจ้าไหมแล้วกูมากูพร้อมโชว์อ่ะพร้อมโชว์มึงพร้อมชงไหมกูพร้อมโชว์มึงพร้อมชงไหม
เป็นปะเนี่ยซิวเนี่ย
กูพร้อมโชว์มึงก็ชงให้หน่อย เอาขอบูดิ
เออปัด
เอาบูนมาก่อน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 
ขอบูขอบูขอบูอ่ะไปกูพร้อมโชว์กูพร้อมโชว์ไป
เดี๋ยวกูพลีให้เดี๋ยวกูพลีให้ ขอแก๊งด้วยก่อน
ดึงแล้วยังไง ยังไงไปโจ
ไป ไม่วะ
ดึงแล้ว
นี่โอตรงกลางนี้ตรงกลางนี้ กูปิ๊กให้กูปิ๊กให้
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เอาดิ
โยนโยน
ไกลดิ
เคเคเคตัว มา
กูพร้อมโชว์กูพร้อมโชว์โอ้ยแต่แม่งหมดแล้ววะ หมดแล้ววะ แม่งเอ้ยมันไม่ได้อะมันลึกไปอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นะบวกกันไปก่อนแต่กะเพราหมูสับนะ
โอ้โหก็ชิวเกิน
กูต้องเปลี่ยนรองเท้าเว้ยใช่ใช่ใช่
มันติเมียติเมียติเมียติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันหรอเฮ้ยทันทัน
ทันทันทันมาละ
เฮ้ยไม่ทันดิเล่นด้วยดิเฮ้ย เฮ้ยเหลือไปบ้างดิ
นายคุณนายโอมาคุณนายโอ
นี่กูเอาเลยนะซิวอ่ะอุ้ยอุ้ยคนแรงไอ้กายดูดิอุ้ย ไม่บอกนะรุนแรงไม่ต้องถาม ไม่ให้
งกอ่ะ
นี่ดูดิอุ้ยแรงเกิน
เย็น
เฮ้ย แรงไปไหนอะ
ไม่ damage มึงเมื่อกี้
ไอ้นี่หมิ่น damage กูแล้วไอ้นี่ไปหมิ่นกูแล้วขอ เองก็น่าจะรู้นะ ไอ้กายขอโชว์ทีหนึ่งดิ
ไม่มีฟิกอ่ะ
พิมพ์มา15ได้ไหมครับ <laughs> กูดาวกู40แบบเกินต้านทานนะกูบอกแค่นั้นแหละถ้าโดนกูลำนะยิ่งกว่าฟลอเรนติโนเวียดนามอีก
มีฟิกแล้วมีฟิกแล้ว
ยังไงอะ
ไม่หรอก เอาละเอาหน้า
เอาดิเอาดิเอาดิมึงพร้อมชงกูก็โชว์ได้อะ ยังไงยังไงดิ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 เอา ดิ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 
เนี่ยมาแล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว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 กูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างแรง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  อุ้ยกายกูเก็บหมดเลย
กูเสกมังกรผิดแบบเพื่อน
อุ้ยถึงก็ยอมอ่ะ
เอายอมเลย ยอมเพราะกูเสกมังกรผิดไอ้ซ่า
เฮ้ยโอเคป่ะ Lauriel กูเป็นไง ถ้าเทียบกับ Lauriel กายหงิด
เฮ้ย
ก็อันดับหนึ่งอ่ะกายหงิด
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ หนึ่งนะคุณค่าเลย
เหี้ยยอมไป8เปอร์
ถ้ากูมีแทงแบบดีแบบกูกับ
ก็ตึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มาเรียกกูว่าโชว์ยับ
<laughs> แค่มึงพูดแค่นี้แม่งก็ตลกแล้วเพื่อน